หินหยกก้อนนี้ไม่ได้ถูกเจอในเหมืองหยกแต่ถูกเจอในเหมืองทองแทนนะครับแปลกประหลาดมากผมเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ แต่องค์นี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ภารกิจวันนี้ของผมนะครับจะพาไปทำตาม request ของแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมือนเป็นคุณป้าผมนะครับ ท่านบอกว่าอยากจะให้ไปทำคอนเทนต์ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ มีความพิเศษมาก ถือว่าเป็นวัดที่มีพระหยกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ หลายท่านต้องรู้แล้วแหละว่าที่ไหนนะครับ จากหน้าร้านเรานะครับจะเดินทางไปที่สุขุมวิท101นะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะครับ แวะเวียนมาได้นะครับ บ้านหยกของ JADE FOR YOU นะครับบนถนนสารสินนะครับตรงข้ามสวนลุม เลี้ยวมานะครับจากถนนราชดำริชะลอรถทันทีอยู่ซ้ายมือนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะมีต้นไม้ต้นฉำฉาต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะไปงั้นเราไปเลยดีกว่านะครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดธรรมมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้เจอคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่ายายของท่านได้ถวายที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อ นานมากแล้วนะครับ เป็นวัดที่ผสมผสานนะครับ ศิลปะความเป็นแบบอินเดียนะครับ กับความเป็นไทยได้อย่างลงตัวนะครับ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระหยกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีความเป็นมาที่น่าทึ่งน่ามหัศจรรย์มากว่ากว่าเขาจะเจอก้อนนี้นะครับ เจอยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เดินตามผมขึ้นมาเลยนะครับ หน้าตักของท่านนะครับถือว่าใหญ่มากนะครับ1เมตรกว่าๆเลยสูงถึง2เมตร 2.2 เมตรนะครับซึ่งต้องแกะมาจากหิน 32 ตันนะครับเป็นขนาดเริ่มต้นของหินก้อนนี้และเรื่องราวเนี่ยพิเศษมากนะครับตรงที่ว่าหินหยกก้อนนี้นะครับไม่ได้ถูกเจอในเหมืองหยกแต่ถูกเจอในเหมืองทองแทนนะครับแปลกประหลาดมากผมเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับมันกำเนิดที่นั่นไหมไม่ใช่นะครับที่กำเนิดของเขาจริงๆเนี่ย80 กิโลเมตรจากจุดที่เจอนะครับเรื่องราวนี้นะครับถูกค้นพบโดย ช่างนะครับแล้วก็ คนเหมืองที่เขาทำเหมืองทองอยู่แถวนั้นนะครับเขาบอกว่าขุดลงไปในดินเพื่อที่จะหาทองนะครับแล้วก็เจอทองมากมายแต่หลังจากเจอทองแล้วเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่โดนใจให้เขาเหล่านั้นนะขุดลงไปต่อแล้วเจอหลุมที่ลึกมากนะครับในหลุมนั้นนั่นเองได้เจอหินหยก ก้อนมหึมาก้อนนี้นะครับซึ่งถ้า trace back ไปแล้วเนี่ยการกำเนิดของหินก้อนนี้นะครับเกิดที่ Kings Mountain ห่างไปประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับคาดการณ์ว่ามีการค่อยๆเคลื่อนตัวนะครับหรือว่าไหลลงมาเรื่อยๆนะใช้เวลาถึง 8,000 ปีนึกภาพ 80 กิโลเมตร 8,000 ปีนานขนาดไหนนะครับก่อนที่หลวงพ่อวิริยังนะครับจะมีนิมิตนะครับแล้วก็ท่าน นั่งสมาธินะครับแล้วก็มีนิมิตเห็นเป็นหินสีเขียวใหญ่มหึมาเนี่ยอยู่ในบริเวณนั้นท่านก็เลยบินไปแล้วก็ เจอหินก้อนนี้นะครับ Amazing มหัศจรรย์มากนะครับถือว่าการค้นพบ หินเนฟไรต์ก้อนไซส์ขนาดนี้นะถ้าติดตามกันมาเนี่ย10 ตันนี้ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะครับ30 กว่าตัน 32 ตันถือว่าน้อยก้อนในโลกมากอาจจะมีก้อนหนึ่งนะครับที่แกะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ที่ออสเตรเลียแต่องค์นี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ช่างที่แกะนะครับเป็นช่างฝีมือชาวอิตาเลียนนะครับซึ่งมีชื่อมากเรื่องการแกะสลักนะครับชื่อคุณเปาโลนะครับตอนนั้นก็บังเอิญนะครับพระอาจารย์วิริยังเองเนี่ยก็อยากจะหาช่างนะครับตอนนั้นก็ตระเวนหาช่างอยากจะบอกด้วยซ้ำว่ามีการติดต่อมาที่โรงงานหยกของเราด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากไซส์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังไม่มีช่างไทยที่เคยแกะนะครับดังนั้นท่านก็เลยต้องไปหาช่างชาวอิตาเลียนแล้วก็ไปเจอกันโดยบังเอิญจริงๆเหมือนไปเจอกันในตลาดนะครับองค์นี้นะครับรวมหินค่าเดินทางค่าขนส่งค่าแกะนะครับเกือบ30 ล้านนะครับ29 ล้านกว่าๆนะครับได้พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอีกองค์หนึ่งของประเทศไทยนะครับองค์นี้ บางท่านจะสังเกตดูนะครับว่าอาจจะดูหน้าตาออกเป็นฝรั่งหน่อยนะมีความเป็นยุโรปมีความเป็นอิตาเลียนนะครับแล้วก็แฝงไปด้วยศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ของเรานะครับโรงงานได้ถือว่าเนียบมากนะผมให้คะแนน100 เต็ม 100เลยแล้วกันนะครับสำหรับฝีมือคนนี้นะครับโดยรวมถือว่าเป็นก้อนที่ perfect ที่สุดก้อนนี้ไม่มีรอยแตกเลยเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนี่ ถือว่าเป็นเนื้อที่แกร่งมากนะครับพระแม่กวนอิมองค์นี้นะครับตัดมานะครับอีกส่วนหนึ่งของก้อนหยก 32 ตัน องค์นี้ถือว่าใหญ่มากนะ เป็นพระแม่กวนอิมปางประทานพรปางยืนที่น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาที่เป็นหยกเนฟไรต์ของแคนาดานะครับ หยกเหมืองนี้นะครับเป็นเหมืองเดียวกันนะครับกับที่เราใช้เนฟไรต์ในการนำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปสวยๆเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเศษนะครับที่เหลือนะครับทางวัดก็ได้นำไปแกะเป็นพระพุทธรูปบูชานะครับไซส์ต่างๆ ยังมีการนำมาแกะเป็นหลวงพ่อวิริยังองค์เล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการ แจกนะครับสำหรับแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ชมแล้วก็แชร์ให้เราวันนี้นะครับ อยากจะเป็นตัวแทนนะครับบอกพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่มีความสนใจนะครับ มีความรักหยกนะครับ แวะมาได้นะครับ อยู่ที่สุขุมวิท101นะครับ สำหรับแฟนเพจนะครับ แล้วก็ท่านที่ชมจาก TikTok ด้วยนะ วันนี้ผมมีของมงคลแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญหยกของหลวงพ่อวิริยังนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่หายากมากนะครับ นี่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเพิ่งพระราชทานเพลิงศพเลยใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม เอาไปแจกเป็นของรางวัลดีไหมครับ พิเศษมากนะครับ เพราะว่าคุณภาพหยกแบบนี้ ถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ10ท่านผู้โชคดีเดี๋ยวผมจัดไปให้ที่แชร์โพสต์นี้นะครับ